เอ๋ พระใหม่บางเขน สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวประสบการณ์ตำนานพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษแห่งยุค และวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกสำนักทุกเกจิคณาจารย์ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำพระใหม่น่าสะสม เป็นเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก รุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์ปี 2564 ออกวัดปางต้นเดื่อ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก รุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์ เพื่อนำปัจจัยสมทบทุน บูรณะซ่อมแซม เสนาสนะและปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดที่มีความชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ถือว่าเจตนาและวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดีเลยทีเดียวนะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูในส่วนของพิธีพุทธาภิเษกกันนะครับ เหรียญพระนารายณ์สยบนนทก เข้าพิธีพุทธาภิเษก 9 วาระ รวมพระเกจิอาจารย์ แล้วก็อาจารย์สายฆราวาสนะครับ ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์นะครับ หรือว่าเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก ปี 2564 นะ รวมทั้งสิ้นนะครับกว่า 200 ท่านนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ออกแบบได้สวยงาม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างแล้วก็พิธีสุดเข้มขลังน่าสะสมนะฮะและนักสะสมทั้งหลายนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวเหรียญนะฮะมีองค์พระนารายณ์ปางมหาปราบประทับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีนนทกนะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ในลักษณะที่พระนารายณ์เหยียบอกไว้นะฮะบริเวณรอบองค์พระนารายณ์ล้อมรอบไปด้วยพระยันต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีอาทิเช่น หัวใจพระนารายณ์ กระทู้เจ็ดแบก ฝนแสนห่า นารายณ์เกลื่อนสมุทร นารายณ์ถอดจักร นารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ นารายณ์พลิกแผ่นดิน นารายณ์ตวาดป่าหิมพานต์ นารายณ์แปลงรูป ณพระนารายณ์ ณคุ้มเมือง เป็นต้น ในส่วนของด้านหลังจะบรรจุ3ทหารเอกของพระรามไว้ และล้อมรอบด้วยพระยันต์ต่างๆ ดังนี้นะครับ ณนารายณ์อวตาร เถาะปัทมัง ณมหาปราบ พระเจ้าระงับภัย พระเจ้าห้าพระองค์ ณคงกระพัน พุทธคุณกันภัยแคล้วคลาด ด้านหลังของตัวเหรียญนะครับ จะเป็น สามทหารลิงนะครับของพระรามนะครับ โดยด้านบนสุดนะครับ จะเป็นหนุมานแผงฤทธิ์นะครับ แปดกรนะ แล้วก็ด้านล่างซ้ายมือนะครับ จะเป็นพญาพาลี ส่วนทางมุมขวาล่างนะครับ จะเป็นองคตนะฮะ ในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันหลายเนื้อนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่เนื้อล่างไปเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์นะครับ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 1,500 เหรียญ แบ่งเป็นไม่ลงยา 1,100 เหรียญ แล้วก็ลงยาเขียวนะครับ 400 เหรียญ จะเป็นในส่วนของรายการลุ้นนะครับ ก็คือจะลุ้นลงยาแค่นั้นนะ อันนี้ด้านหน้าของตัวเหรียญนะครับ ดูรายละเอียดความคมชัดของเหรียญนะครับ แกะบล็อกออกมาได้สวยงาม แล้วก็ดู ลายยันต์นะครับ อักขระดูใบหน้าของพระนารายณ์นะครับ ของหนุมานนะ นี่นะครับ มีความคมชัดมากนะครับ เหรียญ ทำออกมาได้สวยงามนะ ต่อไปเรามาดูกันที่เนื้อทองแดงกันบ้างนะฮะ เนื้อทองแดงสร้าง 1,500 เหรียญ แบ่งเป็นไม่ลงยา 1,100 เหรียญ ลงยาเขียว 400 เหรียญครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อเหมือนกัน ทองแดงนะครับ ในตอนแรกที่มานะ จะเงาวิ่งเลยนะ แล้วก็ผมเอาออกมาจับถือถูนะครับ โดนมือโดนเหงื่ออะไรเงี้ยครับ โดนอากาศ ก็จะเปลี่ยนสภาพไปนิดนึงนะฮะ ต่อโค้ดรันหมายเลขทุกเหรียญนะครับ อย่างทองแดงเนื้อทองทิพย์เนื้อชนวนนะจะเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นนวะอัลปาก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นโค้ดตัวเดียวกัน ก็จะแยกระหว่างเนื้อบนเนื้อล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกรายการพิเศษก็จะมีตอกเป็น นำฤกษ์นะครับ หรือว่าตอกโค้ดดวงดี นะ หรือว่าตอกพิเศษนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อชนวนกันบ้างนะฮะ เนื้อชนวนจัดสร้างทั้งหมด 1,500 เหรียญ แบ่งเป็นไม่ลงยา 1,100 เหรียญ แล้วก็ลงยา 400 เหรียญนะครับ ก็จำนวนในการจัดสร้างก็จะเท่ากันกับ ทองทิพย์ ทองแดงนะฮะ เนื้อชนวนเนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับ ดูผิวพรรณวรรณะนะ งดงามน่าสะสมมากครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบออกเป็นแนวชนวนนะ หรือว่าชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเนื้อชนวนเลยนะ แนะนำ ส่วนตัวผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับ เนื้อชนวน ได้ทั้งลงยาแล้วก็ไม่ลงยานะครับ ถ้าให้เก็บนะ เก็บได้ทั้งลงยาและไม่ลงยา ต่อไปนะครับ เรามาชมในส่วนของเนื้อปีกเครื่องบินไม่ลงยา เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ จะสร้างด้วยกันทั้งหมด 1,000 เหรียญ แบ่งเป็นไม่ลงยา 600 เหรียญ แล้วก็ลงยาแดงนะฮะ 400 เหรียญนะครับ ผิวพรรณวรรณะก็จะออกประมาณนี้นะฮะ ก็จะออกสว่างขาวๆครับ แต่ว่าไม่สว่างมากนะ มองเผินๆก็อาจจะดูเหมือนเนื้อเงินนะ จะแตกต่างกันในเรื่องของน้ำหนักนะครับ เนื้อเงิน เนื้อตะกั่ว เนื้อปีกเครื่องบิน น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะ ในส่วนของเนื้อปีกเครื่องบินเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบาสุด ปีกเครื่องบินเป็นอีกหนึ่งวัสดุนะครับ ที่มีความนิ่มพอๆกับเนื้อตะกั่วเลยนะ ก็เพราะฉะนั้นเวลาจับถือก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะโดนนิดเดียวนี่คือบุบเลยนะ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาสีแดง สร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญ ไม่ลงยา 600 แล้วก็ลงยา 400 เหรียญนะครับ มองเผินๆบางท่านไม่รู้อาจจะมองเป็นเนื้อตะกั่วเนื้อเงินอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็ระมัดระวังให้ดีนะ โอเค เช่าหากับผู้ที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ไว้วางใจได้ ก็เดี๋ยวเราไปชมรายการอื่นๆกันต่อเลยดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของรายการต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วลงยาสีส้มนะครับ ในส่วนของเนื้อตะกั่วเนี่ยจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 1,000 เหรียญ แบ่งเป็นไม่ลงยา 600 เหรียญ แล้วก็ลงยาสีส้มนะครับ 400 เหรียญ สวยงามนะครับ แต่ว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะฮะ จับถือเนี่ยระวังหล่นนะฮะ หลุดมือนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับ บุบแน่นอนนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะครับ <laughs> ก็ระวังโดนนะครับ โดนนิดเดียวคือบุบแน่นอนนะสำหรับเนื้อตะกั่วเนี่ย รายการต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้ออัลปาก้ากันบ้างนะฮะ เนื้อปากก้านะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้คมแล้วก็สวยนะฮะ ก็ถ้าใครเป็นนักสะสม วัตถุมงคลนะครับ ก็อย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเป็นโลหะที่แข็งมากนะครับ เป็นวัสดุโลหะที่แข็งในระดับหนึ่งนะครับ ในการปั๊มขึ้นรูปนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ สวยงามคมชัด ดูที่ใบหน้าองค์พระนารายณ์นะคมมากนะครับ แล้วลองมาดูที่หนุมานกันบ้างนะ สวยงามนะครับ ผิวกระจกนะผิวออก เป็นผิวกระจกนะฮะ รายการต่อไปจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ในส่วนของเนื้อนวโลหะ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด200เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ แบ่งเป็นไม่ลงยา150เหรียญแล้วก็ลงยาสีน้ำเงินนะครับ50เหรียญเท่านั้น ถือว่าน้อยมากนะครับ ผิวพรรณวรรณะของนวโลหะนะครับ ก็ออกไปทางโซนน้ำตาลดำๆนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ผิวออกกระจกทั้งหน้าหลังเลยนะ และที่สำคัญนะครับ นวโลหะเนี่ยสร้างแค่200เหรียญเท่านั้นนะ ไม่ลงยา150เหรียญแล้วก็ลงยาสีน้ำเงิน50เหรียญถือว่าน้อยจริงๆนะครับน้อยมาก รายการต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาธงชาติ เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาธงชาตินะครับจัดสร้างทั้งหมด49เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยมากนะฮะ ในส่วนของเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจะลงยาเฉพาะด้านหน้านะด้านหลังไม่ได้ลงนะครับ ในส่วนของเนื้อเงินนะครับก็จะทำออกมาได้คมชัดนะครับ สังเกตดูด้านหลังนะสวยงามมากนะครับคมชัดมากนะ ก็ เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าสะสมนะถ้าใครพอจะมีกำลังนะครับในส่วนของ เนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับ เก็บไปเลยครับมีอนาคตแน่นอนนะ รายการต่อไปนะครับผมจะพาไปชม เหรียญ 3K นะ 3K เนี่ยจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดแค่100เหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นรายการพิเศษนะแจกให้กับ ผู้ที่มาช่วยงานที่วัดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดความคมชัดกันนะครับ ดูนะครับทำออกมาได้สวยนะ สวยจริงๆนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะ ดูนะฮะ งดงามมากนะครับเนื้อ 3K นี่ด้านหลังนะฮะ โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เนื้อ 3K แล้วก็จำนวนการจัดสร้างที่น้อยมากจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายของคลิปนี้นะ จะเป็นเนื้อชนวนหน้าเรียบแช่น้ำมนต์จานด้านหน้านะครับเหรียญนี้นะครับคราบน้ำมนต์เดิมๆเลย นี่นะครับ ไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ คราบน้ำมนต์เดิมๆ เนื้อชนวนหน้าเรียบแช่น้ำมนต์จานด้านหน้านะครับ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 200 เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น รายการที่ไม่มีจำหน่ายนะ เป็นรายการแจกทานนะครับ แจกทาน จำนวน 200 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง รายการนะที่ว่าหายากพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครนำออกมา แบ่งปันกันสักเท่าไหร่นะครับ ได้รับชมกันไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก รุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์ ออกวัดปางต้นเดื่ออำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ และในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ มาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน ส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจเหรียญพระนารายณ์สยบนนทก รุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์ปี 2564 ไว้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หรือจะมอบให้เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษ และถูกใจทั้งผู้ให้ผู้รับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิป และในคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ และในคลิปนี้นะครับ หากมีถ้อยคำหรือวาจาใดที่ไม่สุภาพ หรือหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป หากมีถ้อยคำหรือวาจาใดที่ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวประสบการณ์ตำนานพระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงคุณวิเศษแห่งยุค และวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ทุกสำนักทุกเกจิอาจารย์ รับเช่าให้เช่ารับจัดหาวัตถุมงคลทันยุคย้อนยุค หลวงพ่อกวย หลวงปู่หมุน และวัตถุมงคลสากลยอดนิยมทุกเกจิอาจารย์ รับประกันพระแท้ตามหลักสากล เก๊ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน